คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ปัจจุบันนั้นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศจีน โดยมีเจ้าตลาดอย่าง Wuling mini ev ที่สามารถทำยอดขายจำหน่ายไปแล้วกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คัน จนกลายเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศจีนตลอดระยะเวลา สิบสอง เดือนที่ผ่านมา และล่าสุดทำให้เกิดคู่แข่งหน้าใหม่ขึ้นมา มันก็คือ Chery QQ Ice Cream มันเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กที่มาพร้อมกับ สี่ ที่นั่ง โดยเริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีที่แล้วที่ผ่านมา จุดเด่นของมันด้วยราคาที่ย่อมเยา เริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาท จนไปถึง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ด้วยการออกแบบภายนอกนั้นจะมีสไตล์ดูน่ารักและเป็นมิตร ด้วยไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ มีไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ แอล อี ดี ส่วนด้านท้ายนั้นก็ถูกออกแบบให้กลมกลืนไปกับด้านหน้า ด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รูปครึ่งวงกลม พร้อมไฟถอยหลังและไฟตัดหมอกที่อยู่บริเวณกันชนด้านล่าง ส่วนมิติตัวถังนั้นจะมาพร้อมกับความยาวขนาด สองพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดที่ ยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีให้เลือกอยู่ สอง ขนาด ขนาดแรกจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และขนาดที่สองจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบแบบเรียบง่าย และมาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศ พวงมาลัยแบบสองก้าน ม่านวัดแบบดิจิตอลที่แสดงผลถึงสถานะการขับขี่ ให้คุณได้สะดวกสบายตลอดการเดินทาง ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ ที่มีขนาดส่วนทรงที่เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองได้เป็นอย่างดี และถ้าหากนำรถคันนี้มาขายในราคาย่อมเยาในบ้านเรานะครับ รับรองว่าตลาดแตกเลยทีเดียว และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Chery QQ Ice Cream ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผม Arider ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ